เอาเลยค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
เอาค่ะตอน
เอาอะไรไหม
อาล่าสุดกลายเป็นขวัญใจแม่แม่กระเทยแล้วค่ะ
นี้เป็น
ขอบคุณแม่ๆทุกคนมากๆเลยที่ช่วยกันแชร์นะคะ
เอ อ
อันนี้เป็นจริงหรือเป็นกระเทยเลย
พิมพ์เออ
เริ่มสับสนแล้วเหมือนกันครบทุกๆวันก็เริ่มจะสับสน
พิมต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบพิมกลายเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมาเร็วเคมเร็วอะไรมีกระแส TikToker อย่างเรามันไม่เคยตกเลยสักอันหนึ่ง
คือเอาจริงๆอะไรพวกเนี้ยพิมอะมักจะไม่ได้เห็นเอง คนจะชอบแท็กมาเหมือนแบบเหมือนเรียกอะเรียกให้มาว่าแบบดูหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่แบบเขาก็อยากเห็นเราโคฟอะไรอย่างเงี้ย
หลายๆคนก็แบบว่ารอดูของพิมพ์รอดูของพิมพ์ทุกคลิป
ใช่ ใช่ คือจริงๆ บางทีพิมพ์ถ่ายอยู่มันก็จะมีเด้งมาแล้ว เอ๊ะ ใครแท็กอะไรเยอะแยะไปหมด แล้วก็จะเข้าไปดูว่าคืออะไร แล้วก็เลยแบบว่าหุยเลิศอ่ะ แล้วเราก็ทำเลย คือส่วนใหญ่เวลาพิมพ์เห็นปุ๊บพิมพ์จะถ่ายตอนนั้นเลย อย่างแบบคลิปล่าสุด 3,500อย่างเงี้ย ตอนนั้นก็เราจะขึ้นเวทีจะขึ้นร้องเพลงอยู่แล้วนะ พิมพ์เห็นคลิป 3,500ก็เอาไว้เอามือถือขึ้นมาถ่ายเลย
ดีมาก
ใช
ก็คือชิงทำก่อนเลยไม่ต้องแท็ก
่ คือเราไม่รู้หรอกว่าใครทำก่อนทำหลัง เราเห็นปุ๊บเราทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช
โชว์หน่อ่ยโชว์หน่อยตอนนี้เกสหนูโชว์
ฮะ ไม่มีเงินใช้เหรอ
เออ
เอาเท่าไร 3,500
เออ
เอาเลยมาล่ะ
เรียกว่าช่วงนี้แบบพักขายสวย
คะ
เน้นขายคอนเทนต์
โอ้ยไม่สวยมานานแล้วนะแม่
โอ๊ย
นางเอกลูก
เดี๋ยวพิมพ์ไม่สวยแล้วพิมพ์บอกเขารอบรอ้
หนูไม่ได้ขายสวยนานแล ว ไม่ได้ขายสวยนานแล้วเลย
แต่เห็นบอกว่างานเยอะมากงาน influ กับแบบ
เออช่วงนี้ influ แบบ
ใช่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 ก็คือ เอาจริงๆเราก็ enjoy แหละเพราะเวลาสมมติว่าลูกค้าเขาเห็นแล้วเขาชอบสไตล์ของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยินดีอยากจะทำคลิปให้อะไรอย่างเงี้ยใช่
เราจะเปลี่ยนสายไปทางมาทางนี้ไหมหรือว่านางเอกพักไว้ก่อนเลยไหม
จริงๆมาทางนี้นานแล้ว
งานเยอะกว่าอีกเหรอ
เออ
เหรอ
ไม่คือจริงๆอ่ะพิมชอบทุกๆอย่างที่มันแบบให้ความบันเทิงอะค่ะแบบไม่ว่าจะเป็นเล่นละครก็ได้หรือจะเล่น
เออเออเออ
TikTok ก็ได้หรืออะไรก็ได้อะไรเงี้ยคือเราชอบทุกๆอย่างที่มันแบบให้ความบันเทิงให้ความสุขคือชอบแบบตอนเนี้ยความสุขของพิมนะคือการที่เราแบบลงคลิปปุ๊บอะแล้วเห็นคอมเมนต์แล้วคนบอกว่าเฮ้ยดูคลิปพี่พิมแล้วแบบ happy จังเลยหัวเราะได้เพราะดูคลิปเราอะไรเงี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าเรามีกำลังใจทำคลิปเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยคลิปเราทำให้แบบคนเขายิ้มอะอะไรอย่างเงี้ย
มันหวั่นแบบว่าคนแบบว่าเสียลุคนางเอกไหมกลัวไหมเสียลุคนางเอกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
คะ
เออกลัวคนแบบมาติดภาพนางเอกคนแบบว่าเออแต่เรามาแนวนี้นะ
เออติดภาพแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือจริงๆอ่ะพิมก็อยากให้คนติดภาพนี้เหมือนกันเพราะว่าพิมก็วอนผู้จัดอยู่ว่าช่วยดูคลิป TikTok หนูเถอะหนูว่าอยากเล่น comedy มาก
อ๋อ
อ่า
ใช่แต่ยังไงยังไงต่อให้ทำคลิปยังไงเขาก็ยังให้ละครดราม่าพิมมาอยู่ดีซึ่งพิมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะกระทบหรอก ใช่
เออ
แต่ถ้ามาได้ก็คือดีๆนะอยากลอง
มาได้ก็ดี
คือตอนนี้อยาก
comedy
เลยใช่ก็คือฝากพี่ๆสื่อวอนผู้จัดตรงนี้เลยละกันว่าอยากเล่นละครตลกมากใช่เพราะเราทำได้
อยากไปตลกเลย แต่อย่างพอมันมีทางนี้เยอะๆอย่างเงี้ยมันทำให้การเลือกงานรับงานในวงการการแสดงอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบ
ค่ะ
เลือกมากขึ้นไหมรู้สึกว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ย
อยากฉีกแนวอยากอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ
คือพิมอะชอบความท้าทายอยู่แล้วคือเราก็เล่นมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นอะนางเอกนางร้ายดราม่าเป็นคนแบบโรคจิตเสียสติอะไรเงี้ยคือเราเล่นมาหมดแล้วขาดอย่างเดียวเลยคือตลกใช่ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยคือบทที่เรารอคอยเราอยากเล่นอะไรที่มันท้าทายแล้วมันไม่ซ้ำกันอะไรเงี้ยค่ะใช่
งานที่มันเข้ามาจากทาง
อืม
TikTok มันมีบ้างเยอะไหมอะ
เยอะเยอะเลยค่ะก็ต้องแบบขอบคุณ ลูกค้าทุกคนเลยที่แบบเออเห็นแล้วก็อยากให้เราทำคลิปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบสไตล์การ present ของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ happy ค่ะก็เข้ามาได้เรื่อยๆค่ะ
แล้วอย่างใน part งานแสดงคือมันก็ยังมีติดต่อมาอยู่ไม่ได้น้อยลงไปใช่ไหมตลอด
ยังมีอยู่ค่ะแต่ทุกวันนี้ก็ยังเล่นละครอยู่แต่ว่า บางเรื่องอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราอาจจะยังไม่สามารถถ่ายเบื้องหลังได้หรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่บางทีอาจจะต้องเป็นความลับไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าบางเรื่องเนี่ยเราสามารถถ่ายเบื้องหลังได้ก็จะเห็นใน TikTok อยู่แล้วว่าเราก็จะชอบทำคอนเทนต์ให้หลายๆคนดูเพราะว่าหลายๆคนก็อยากจะเห็นความลับกองถ่ายอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
เอ ออ่ะ
โอเคนะ
ก็ถือว่าอ่ะขออีกเรื่องนึงเนาะแบบวาเลนไทน์ที่ผ่านมาความรัก
อา
หลายคนก็แบบโอ๊ยโหมุ่งมิ้งความหวานปีนี้มันหวานขึ้นกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ คือจริงๆถามว่าหวานขึ้นไหมคือคู่พิมอะไม่ใช่คู่หวานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ลืมวันสำคัญมากกว่าคือเขาก็รู้ว่าคือเราอะเป็นผู้หญิงที่ ชอบความโรแมนติกแต่แฟนเราอะดันไม่ใช่คนโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะให้โอกาสเราอะคือจะให้เป็นแพ็กเกจวัน
วันเดียวเหรอ
แบบวันวาเลนไทน์วันเกิดก็คือปีหนึ่งมี2ครั้งก็คือให้พิมพ์เถอะอะไรอย่างเงี้ยใช
เออ
อัน่นี้คือเราขอร้องเขาหรือว่ายังไงขอร้องเลยไหม
แต่
คือเขารู้มากกว่าเพราะเราก็จะชอบแบบเราจะไม่บอกเขาตรงๆแต่สมมุติเวลาเราเห็นเราก็จะเฮ้ยน่ารักจังเลยอะ
ใครดูเป็นตัวอย่าง
อันเนี้ยอุ๊ย เฮ้ยดีจังเลยถ้าได้มันคงมีความสุขเราก็จะบอกอ้อมๆใช่
ให้ซึมซับอย่างเงี้ยเหรอ
ให้ซึมซับแต่ก็ดูไม่ค่อยซึมเท่าไร
ไม่แต่ว่าเวลาโอกาสสำคัญเขาก็ไม่ขาดตกบกพร่องถูกไหม
ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดเป็นวันแบบเป็นเทศกาลหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็ยังทำให้อยู่อะไรเงี้ยค่ะด้วยแบบถึงว่าเขาจะยุ่งจะอะไรเขาก็จะพยายามจัดสรรเวลามาให้อะไรอย่าง
แต่
เขา
เงี้ย
ละคนนึกว่าจะเซอร์ไพรส์ไงว่าวาเลนไทน์จะเปิดหน้าไปเลย
โดนแบบ
เออ ก็ยัง
อ๋อ
ไม่ยังไม่เหรอยังไม่ใจอ่อนเหรอ
ก็ยัง
คือมันไม่ได้อยู่ที่พิมพ์ไงใช่แล้วคือ
เขาเออ
ใช่คือเขาก็ เอาจริงๆอะพิมพ์เข้าใจนะเพราะว่าด้วยแบบอันเนี้ยคือเขาก็ไม่รู้ว่าคนแบบเห็นแล้วเขาจะมีแบบการคอมเมนต์ยังไงพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพิมพ์ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้เก่งในเรื่องการรับมือทางสื่อ
แบบ
social ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
กลัวเขาเสียแบบว่าเรื่องพื้นที่ส่วนตัวของเขาถูกไหม
ใช่ด้วยค่ะแล้วด้วยแบบว่างานที่เขาทำอยู่ด้วยอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็ ยังมีความที่เขาจะต้องแบบ อ่ะยัง keep look เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่เรายังมีแบบมันมีใน topic การคุยมันมีการ moment ว่าเอ้ยเปิดกันเถอะหรืออะไรอย่างงี้มีไหมอ่ะ
ก็เต็มที่ก็ใน TikTok แหละก็คือจะมีเสียงหลุดลอดมาเราจะมีเสียงหลุดลอดมาคือเอาจริงๆอ่ะนาง
แบบมาเสียงมาเยอะมาก
happy นะ
อ่า
คือนาง enjoy เวลาที่แบบว่าคนแบบแซวอะไรในคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าโอเคเราก็มีเส้นให้เขาว่าแบบ
อ่า
เขาโอเคประมาณเนี้ยเราก็จะไม่ข้ามเส้นนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาที่สบายใจกันทั้งสองฝ่ายดีกว่า
แล้วอย่างใน TikTok นี่คือเตรียมกันไหมคะหรือว่ามันคือ real จริงๆของเรา
ถ้าเตรียมจะไม่ได้อย่างนั้นเลยพูดเลยถ้าเตรียมจะไม่ได้แบบนั้นคือพิมอะต้องเป็นคนที่แบบพิมเป็นคนที่เล่นมือถือตลอดอยู่แล้วแล้วเป็นคนที่ชอบแบบไถดูคลิปนู่นนี่นั่นคือบาง moment น่ะด้วยความที่คบกันมา3 ปีแล้วเราจะรู้ว่าอ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงจะพูดประโยคนี้แน่ๆเรารู้จังหวะ
รู้จังหวะรู้จังหวะแล้ว
เรารู้จังหวะว่า
หยุดเลย
อ่ะเดี๋ยวอีกสักพักนี้มาแน่แล้วก็มือก็อย่างนี้เลย ที่รัก รู้เลยเรารู้จังหวะว่าอันเนี้ยได้แน่นอนใช่มันก็จะได้ความธรรมชาติของเขาซึ่งจริงๆแล้วเราก็อยากให้คนเห็นความธรรมชาติแหละคือก็ไม่ได้อยากที่จะแบบมาสร้างภาพว่าแบบมันจะแบบยังหวานอย่างงู้นอย่างงี้เพราะว่าแฟนเราก็เป็น feel แบบ shot feel เราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ช็อต feel จริง
ใช่
ก็เดี๋ยวรอลุ้นนะว่าจะได้เห็นหน้าเต็มๆ
ค่ะ
เปิดตอนแต่งงานไปเลย
เทศกาลไหน
วันแต่งงานไปเลย
ค่ะ
เออ
เออ
โอเคค่ะอ่ะพี่ insert
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะพิมพ์ต้องถอยหลังนิดนึงลูกโอเค
แล้วเราจะเหลืออะไร
หนึ่งสอง โอเคจ้าลูก
ค่ะต้องมีนะโอเค
อ่ะอันนี้นะจ๊ะโอเคจ้า
เออ
โอเคค่ะ ตรงนี้หน่อยนะคะ
อ่ะพิมพ์หันไปทางนู้นก่อนวะ พิมพ์หันกลางกลางหน่อยลูกเอียงมากลางหน่อยครับพิมพ์เอียงมากลางหน่อยลูก
โอเคขอบคุณค่ะ
พิมพ์ insert ทีวีก่อนลูก
กล้องนี้หน่อยค่ะหนึ่ง สอง
เอาทลาย
เป็นแบบชาลอ
เอาทลายสาพานห้าไหม
หรือพร้อมเพย์เปล่า
แบงค์อย่ามองหน้าพี่